เวลาเราฉีดวัคซีนเนี่ยเราก็จะคาดหวังว่าประชาชนน่าจะเกิดผลข้างเคียงที่เจอบ่อยนะครับตัวผมเองเป็นบุคลากรการแพทย์เนี่ยสิ่งหนึ่งที่ผมเจอก็คือว่าผมได้รับ3เข็มและไอ้2เข็มแรกเนี่ยมันเป็นซิโนแวคนะครับพอได้ซิโนแวคเนี่ยผมเพื่อนแล้วก็ภรรยาซึ่งเป็นบุคลากรการแพทย์ทั้งหมดเนี่ยคาดหวังที่จะมีผลข้างเคียงเหล่านี้นะครับอ่อนเพลียปวดหัวปวดกล้ามเนื้อมีไข้หนาวสั่นแต่เชื่อไหมครับไม่มีใครสักคนที่มีนะครับ
เรามาดูซิว่าวัคซีนจากดวงใจลงมานำใช้งาน ในทางคลินิกนะคะเอาไปให้ชาวบ้านมี
ครับผม
ผลกระทบช่วยป้องกันลดอัตราการเสียชีวิตได้ยังไงบ้างนะคะ
ครับผม
คุณหมออนุชานะคะ
ครับผม
จะมาให้ความกระจ่างในด้านนี้นะคะขอเรียนเชิญคุณหมออนุชาค่ะ
ครับผม
ประเด็นแรกเนี่ยที่ผมอยากจะ พูดถึงก็คือการฉีดวัคซีนเนี่ยมันมีผลข้างเคียงแต่จริงๆแล้วเนี่ยในประชาชนในส่วนที่ผมเข้าใจเนี่ยมีความเข้าใจผิดของ2คำนะครับอันแรกก็คือ การแพ้วัคซีนซึ่งไม่เหมือนกับผลข้างเคียงนะครับการแพ้เนี่ยก็เหมือนกับเราแพ้ยาเวลามีสิ่งแปลกปลอมเข้าร่างกายอย่างเช่นเรา แพ้ยาก็จะมีอาการที่ค่อนข้างรุนแรงนะครับอย่างเช่นมีผื่นขึ้นมีมือบวมหน้าบวมตาแดงนะครับหรือบางกรณีมีอาการช็อกขึ้นนี่ก็คือสาเหตุที่ทำไมประชาชนเวลาไปฉีดวัคซีนแพทย์ต้องมอนิเตอร์นะครับท่านเป็นเวลา30นาทีก็เพราะว่าเราก็ไม่อยากให้ท่านเป็นการแพ้ที่รุนแรงซึ่งบางครั้งมันรุนแรงได้นะครับ แต่คำที่2ก็คือว่าผลข้างเคียงเนี่ยก็เป็นผลข้างเคียงที่เราคาดหวังเวลาเราฉีดวัคซีนเนี่ยเราก็จะคาดหวังว่าประชาชนน่าจะเกิดผลข้างเคียงที่เจอบ่อยนะครับตัวผมเองเป็นบุคลากรการแพทย์เนี่ยสิ่งหนึ่งที่ผมเจอก็คือว่าผมได้รับ3เข็มและไอ้2เข็มแรกเนี่ยมันเป็นซิโนแวคนะครับพอได้ซิโนแวคเนี่ยผมเพื่อนแล้วก็ภรรยาซึ่งเป็นบุคลากรการแพทย์ทั้งหมดเนี่ยคาดหวังที่จะมีผลข้างเคียงเหล่านี้นะครับอ่อนเพลียปวดหัวปวดกล้ามเนื้อมีไข้หนาวสั่นแต่เชื่อไหมครับไม่มีใครสักคนที่มีนะครับแต่พอผมได้เข็มที่3นะครับซึ่งก็เป็นแอสตราเซเนกาตาม บริบทของบุคลากรการแพทย์ ผมกลับพบว่าผลข้างเคียงที่ผมได้เนี่ยมันมากกว่า อย่างเช่นมีอ่อนเพลียปวดเมื่อยกล้ามเนื้อหนาวสั่นมีไข้เนี่ยเกิดขึ้นเยอะมากครับไม่ใช่ผมคนเดียวนะภรรยาผมก็นอนซมไป3วันรวมถึง เพื่อนๆก็ report สิ่งเดียวกันนะครับผมอยากจะบอกว่าประสิทธิภาพที่สูงขึ้นมันก็มากับผลข้างเคียงที่อาจจะเจอมากขึ้น ทีนี้ผลข้างเคียงอีกกลุ่มหนึ่งเป็นผลข้างเคียงที่อาจจะจำเพาะต่อวัคซีนก็อย่างเช่นถ้าเป็นวัคซีนทางเลือกอย่างกลุ่ม mRNA นะครับก็จะมีผลข้างเคียง พิเศษที่เราไม่ค่อยเจอกันอย่างเช่นต่อมน้ำเหลืองในรักแร้โตหรือมีหัวใจห้องล่างเต้นผิดจังหวะหรือกล้ามเนื้อหัวใจอักเสบเยื่อบุหัวใจอักเสบซึ่งสิ่งเหล่านี้อาจจะต้องมีการมอนิเตอร์นะครับเพราะว่าในหลายบริบทเนี่ยอาจจะเกิดขึ้นและอาจจะต้องทำการรักษาในโรงพยาบาลนะครับ อย่างไรก็ตามทุกชีวิตมีความเสี่ยงหมายความว่ายังไงหมายความว่าผมขึ้นเครื่องบินผมก็อาจจะเครื่องบินตกได้เพราะฉะนั้นตรงนี้การได้รับวัคซีนก็เช่นกันมันมีความเสี่ยงสิ่งที่เกิดขึ้นและอาจจะเกิดความรุนแรงที่เป็นไปได้จากวัคซีนมีการรวบรวมมากที่สุดในสหรัฐอเมริกานะครับนี่ก็เป็นข้อมูลใน CDC ก็เป็นตัวเลขเมื่อประมาณสัก 3-4 อาทิตย์ก่อนก็อย่างที่เห็นนะครับแพ้รุนแรงเกิดหลัก 2-5 ในล้านเกล็ดเลือดต่ำนะครับ28 ใน 12 ล้านนะครับจากจอห์นสันถ้าเป็นแอสตราก็ตกประมาณสัก 4 ในล้านนะครับ เทคโนโลยี mRNA ก็อาจจะมีก้อนเลือดแข็งตัว ได้ 2 ใน 380 ล้านโดสนะครับแล้วก็เส้นประสาทถูกทำลายรุนแรงนะครับถ้าคิดเป็นเปอร์เซ็นต์เนี่ยก็ตกอยู่ที่ 0.001% นะครับซึ่งเกิดขึ้นน้อยมากแล้วก็กล้ามเนื้อหัวใจอักเสบก็เกิดขึ้นประมาณสัก 600 ใน 380 ล้านซึ่งคิดเป็นเปอร์เซ็นต์ก็ถือว่าน้อยมากๆเลยครับอย่างไรก็ตามในฐานะที่ผมเป็นแพทย์เนี่ยผมมีความจำเป็นที่จะต้องบอกผลข้างเคียงเหล่านี้ให้ประชาชนทราบนะครับเพื่อที่จะเลือกวัคซีนได้ถูกต้องในอนาคตด้วยนะครับ ทีนี้สิ่งที่เราเรียนรู้นะครับเกี่ยวกับประสิทธิผลของวัคซีนโควิดและสิ่งที่ต้องทำคืออะไรนะครับเนื่องจากโรงพยาบาลธรรมศาสตร์เป็นโรงพยาบาลแรกของประเทศที่ได้รับวัคซีนเนื่องด้วยว่าบุคลากรเราเนี่ยมีการระบาดในช่วงประมาณเดือนกุมภารัฐบาลเลยให้เราเป็นโรงพยาบาลแรกนะครับเราก็มีโอกาสทำการศึกษาบุคลากรการแพทย์ที่ได้ชิโนแวค2เข็มซึ่งก็ประกอบไปด้วย 90% ของบุคลากรและแอสตรา2เข็มซึ่งประมาณสัก 10% ของประชากรของบุคลากรการแพทย์เราสิ่งที่เราเจอก็คือว่าหลังจากฉีด2เข็มของซิโนแวคเนี่ยประมาณ1เดือนเนี่ย ภูมิเนี่ยค่อนข้างหมิ่นเหม่มากนะครับหลังจากประมาณ2เดือนเป็นต้นไปเนี่ยภูมิเนี่ยไม่น่าจะเพียงพอในการป้องกันเดลต้าได้นะครับนี่ก็คือ cut point ที่เราทำการวิเคราะห์โดยเฉพาะยิ่งบุคลากรที่มีอายุเนี่ยมากกว่า 40 ปี อย่างไรก็ตามถ้าดูข้อมูลอย่างแฟร์ๆในข้อมูลของกระทรวงสาธารณสุขเราก็จะพบว่าบุคลากรในประเทศเนี่ยมีประมาณสัก 700,000 คน 700,000 คนเนี่ยฉีดวัคซีนหลากหลายก็ไม่พ้น2ยี่ห้อนะครับซิโนแวค2เข็มซิโนแวค1เข็มแอสตรา1เข็มนะครับปรากฏว่าเมื่อเทียบเป็นจำนวนผู้ป่วยเนี่ยบุคลากรที่ป่วยเนี่ยเทียบกับคนที่ไม่อยากฉีดวัคซีนหรือปฏิเสธที่จะได้รับวัคซีนเนี่ยก็ประมาณ 20,000 คนพบว่าอัตราการติดเชื้อเนี่ย ต่างกัน8เท่านะครับโดยคนไม่ฉีดเป็นมากกว่ารวมถึงอัตราการตายเนี่ยมากกว่า10เท่าเลยนะครับมีตาย2คนในกลุ่มที่ฉีดและกลุ่มนี้ก็ตาย ก็จำนวนไล่เลี่ยกันแต่นี่แบบตัวเลขมันฉีดน้อยกว่านะครับอัตราการตายจึงสูงมากกว่า10เท่านะครับ เช่นเดียวกันหากเรามีวัคซีนที่มีประสิทธิภาพมากขึ้นก็แน่นอนผมก็ต้องบอกชัดเจนว่ามันก็คงมีประสิทธิภาพในการป้องกันการป่วยทั้งหมดและอัตราการนอนโรงพยาบาลได้มากขึ้นอยู่แล้วอันนี้ก็ตรงไปตรงมานะครับก็เป็นข้อมูลจากฟิลิปปินส์นะครับ อย่างไรก็ตามจุดหนึ่งที่ผมอยากจะเน้นด้วยก็คือว่าหลังฉีดวัคซีนแล้วเนี่ยยังจำเป็นที่จะต้องเคร่งครัดกับมาตรการป้องกันอันนี้ผมไปตีกอล์ฟกับเพื่อนผมนะครับซึ่งก็ตีกอล์ฟประมาณเดือนมีนานะครับเพื่อนผมเป็นทันตะนะครับที่มหิดลเขาก็บอกว่าเนี่ยเขาใส่แมส2ชั้นผมก็เฮ้ยเจ๋งเพราะว่าไม่เคยเจอใครใส่แมส2ชั้นจริงๆเรากำลังรณรงค์ให้ใส่แมส2ครั้งในโรงพยาบาลนะครับซึ่งก็คณบดีผมก็ท่านก็เอื้อช่วยนะครับเป็นโมเดลให้นะครับเราก็มีข้อมูลชัดเจนว่าการใส่แมส2ชั้นครับจะช่วยป้องกันเชื้อเพิ่มได้ 30% แต่ประเด็นหนึ่งคือ คนเนี่ยมักจะละเลยในมาตรการที่เราคิดว่าเรารู้แล้วนะครับเพราะว่าอะไรนี่ก็เป็นข้อมูลในห้องพักแพทย์นะครับซึ่งผมก็แอบสุ่มถ่ายแล้วก็ไป feedback นะครับต่อแพทย์นะครับก็จะเห็นได้ว่าในห้องพักแพทย์เนี่ยละเลยนะครับในช่วงเวลากินข้าวเนี่ยละเลยนะครับชัดเจนนะครับซึ่งก็เป็นสาเหตุที่ทำให้บุคลากรการแพทย์เนี่ยติดนะฮะในส่วนหนึ่งนี่เป็นสิ่งที่ผมอยากจะเน้นเช่นเดียวกันกับประชาชนนะครับก็จะมีข่าวอยู่ชัดเจนว่าสังสรรค์กันอยู่ในวงที่จำเป็นที่จะต้องเคร่งครัดนะครับซึ่งตรงนี้ก็เป็นสิ่งที่บอกว่าหลังวัคซีนแล้วยังมีความจำเป็น